เชื่อแน่ว่าคุณเองคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย มีหลายคนค่ะที่ตั้งใจมากในการทำงาน ตั้งใจในการหาเงิน แต่และแล้วชีวิตของเขาก็ยังไม่ได้มีเงินมากมายพอที่จะกลายเป็นคนรวย หรือพอที่จะตอบโจทย์อิสรภาพทางการเงินของตัวเองนะคะ มันมีความลับอยู่ข้อหนึ่งค่ะ ที่ครูเก๋เองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันค่ะ แต่มีโอกาสได้อ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งผู้เขียนก็เขียนเอาไว้ดีมากๆ เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีเงินและอยากประสบความสำเร็จ เรื่องที่หลายคนมองข้าม นั่นก็คือ เวลาที่คุณทำงาน ให้ทำงานเหมือนกับว่า คุณไม่ได้มีความจำเป็นในเรื่องเงิน ใช่แล้วค่ะ ให้คุณทำงานเหมือนกับว่าคุณไม่ได้มีความจำเป็นในเรื่องเงิน เพราะทุกวันนี้นะคะ แต่ละคนที่ทำงานกันอยู่ ก็เพื่ออยากจะมีเงิน อยากจะให้ครอบครัวของตัวเองสุขสบาย อยากจะให้คนที่รักมีความสุข อยากจะตอบโจทย์หรือว่าตอบความสนองความต้องการในชีวิตของตัวเองใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าใครจะพูดหรือว่าไม่พูดเท่านั้นเอง ถ้ามีใครสักคนที่ดูเหมือนกับว่าเขาทำงานแล้วเขาไม่สนใจเรื่องของเงินเลย มันก็ต้องเป็นหนึ่งในสองจำพวกนี้ค่ะ จำพวกที่หนึ่งก็คือเป็นพวกที่เล่นละครเก่ง กับจำพวกที่สองคือเขาต้องสนุกกับงานที่เขาทำจริงๆ เขาทำไปเพราะใจเขารัก ซึ่งคนพวกนี้แม้จะไม่มีเงินตอบแทน เขาก็เต็มใจที่จะทำค่ะ คุณจะเห็นได้ชัดว่าคนประเภทที่สองนั้นจะน่าชื่นชมใช่ไหมคะ และเราควรจะมุ่งมั่นบากบั่นที่จะทำงานแบบนั้นให้เจอค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่เจองานอย่างที่ว่า คุณก็ควรจะทำงานที่มีอยู่ โดยคุณจะต้องแกล้ง หรือว่าเสแสร้งเป็นไม่แยแสหรือว่าใส่ใจกับเงินค่าตอบแทนค่ะ เหตุผลนี้ฟังดูแปลกๆ แต่มันสุดยอดมากจริงๆนะคะ มันเป็นเหตุผลดีๆ ที่จะต้องทำแบบนี้ก็คือ ถ้าคนอื่นคิดหรือว่าจับได้ว่าคุณมีความจำเป็นเรื่องเงิน พวกเขาจะเป็นต่อ พวกเขาจะมีอำนาจเหนือคุณ พวกเขาจะทำให้คุณตกอยู่ในสภาพที่สุ่มเสี่ยง การงานไม่มั่นคง และถ้าคุณทำแบบนี้ คุณก็จะไม่มีความจำเป็นเรื่องเงิน ในขณะที่อีกฝ่ายเขาจะเป็นฝ่ายต่อรองโดยใช้เงินกับคุณ เพราะคุณมีอำนาจน้อยกว่าเขา พูดง่ายๆ เอาครูเก๋จะยกตัวอย่างเอาในแบบองค์กรที่ครูเก๋อยู่ในสายงานนี้ก็แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริง เดี๋ยวจะมีใครมาดราม่าทีหลังไม่ได้นะคะ ก็คืออย่างสมมุติว่าคนที่เข้ามาในหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานการศึกษา คุณครูก็จะมีอยู่หลายประเภท มีคุณครูที่เป็นข้าราชการครูที่สอบบรรจุมาได้ กับคุณครูที่เป็นคุณครูอัตราจ้าง ถ้าเกิดว่าเราทำงานในตำแหน่งที่เป็นครูอัตราจ้าง ก็จะมีบ้างนะคะ ที่เราจะต้องทำงานให้ตรงตอบโจทย์กับสิ่งที่ผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าของหน่วยงานองค์กรมอบหมาย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำงานได้ตามเป้าหรือมาตรฐานไม่ได้ตามนั้น มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะไม่จ้างคุณต่อนะ คุณจะไม่สามารถทำงานนี้ได้ต่อ ถ้าคุณไม่สามารถทำงานได้ระดับนี้ เราก็จะให้คุณออกแล้วหาคนใหม่ หรือไม่ก็อาจจะพิจารณาการเลื่อนเงินเดือน หรือการเพิ่มลดอัตราเงินเดือนของคุณ เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดเราทำงานเพียงเพราะว่าเราต้องการที่จะให้เงินอยู่เหนือเรา ทำงานเพื่อจะให้เงินเป็นค่าตอบแทนเรา เราก็จะทำงานนั้นด้วยความกดดัน เพราะคิดว่าถ้าเกิดว่าฉันทำงานนี้ได้ไม่ดี หรือถ้าเกิดว่าฉันไม่สามารถที่จะทำงานได้ตอบโจทย์ที่เจ้านายสั่งมา ฉันก็จะต้องถูกเลิกจ้าง ฉันก็จะต้องถูกให้ออก ถ้าแบบนี้การทำงานหาเงินของคุณมันก็จะไม่มีความสุขค่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าคุณทำเพียงเพราะคุณได้รับการบังคับ หรือว่าเรื่องเงินมันอยู่เหนือกว่าคุณนั่นเอง นี่แหละค่ะ เป็นคีย์หลักสำคัญสำคัญของประโยคที่บอกว่าคุณจะต้องทำงานให้เหมือนกับว่าคุณไม่ได้มีความจำเป็นเรื่องเงิน ยิ่งคุณมีความสุขที่จะตั้งใจทำงาน คุณตั้งใจสอนนักเรียน คุณให้ความรู้เด็กเต็มที่ คุณทำงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย คุณช่วยเหลืองาน ถึงจะมีคำสั่งไม่คำสั่งคุณก็ทำ หรือคุณทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจแบบที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับว่าทำไมอันนี้ไม่ทำ ทำไมอันนั้นไม่ตรงเวลา ทำไมอันนี้ถึงไม่เรียบร้อย ถ้าแบบนั้นเงินจะมีอำนาจเหนือคุณทันทีค่ะ คุณจงมีอำนาจเหนืองานเหนือเงินและเหนือทุกสิ่ง และทำในสิ่งที่คุณเต็มใจที่จะทำ สิ่งแรกที่คุณจะได้นะคะ คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เวลาทำอะไรที่มีความรู้สึกภูมิใจ มันจะทำได้ดีทุกชิ้นทุกงานจริงๆค่ะ ทีนี้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ก็จะมีนะคะที่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเขาต้องทนทำงานที่เขาเกลียดแบบเกลียดมากๆ เขาไม่มีความสุขเลย และต่อมาหลังจากนั้นเขาก็เลยผันตัวเองค่ะ เขาลาออกมาทำธุรกิจ แต่ว่าก็เป็นธุรกิจที่เขาเองก็ไม่ได้รัก สุดท้ายธุรกิจนั้นก็เจ๊งค่ะ มีแต่งานเขียนหนังสือที่เขาคิดว่ามันเป็นงานที่เขารัก และเขาก็ไม่เคยวางมือจากการเป็นนักเขียนเลย เขาก็เขียนนวนิยายเขียนหนังสือทั่วไปของเขาไปเรื่อย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่เขาก็พอรู้ว่าเขาก็มีความสามารถหรือมีความทักษะในเรื่องงานเขียนอยู่บ้าง เขาสามารถที่จะใช้ภาษาสละสลวยหรือว่าเขียนหนังสือออกมาเพื่อให้เป็นรายได้กับเขาได้บ้าง พฤติกรรมเรื่องราวของใครต่อใคร เขาก็เอามาเขียน เขียนแล้วก็เอามาบอกเล่า เอามาบอก เอามาสอน ไม่ว่าเล่มที่เขาเขียนนั้นนะคะ จะได้ตีพิมพ์หรือว่าไม่ได้ตีพิมพ์ เขาก็จะให้เคล็ดลับ หรือว่าหลงไหลในงานเขียน และก็เขียนของเขาอยู่เรื่อยไปค่ะ ที่ผู้เขียนเขาเขียนหนังสือได้แบบนั้น เพราะว่าเขามีความรัก มีความหลงไหลในงานเขียนค่ะ งานเขียนเป็นทั้งจิตวิญญาณ เป็นหัวใจ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นความมุ่งมั่นในชีวิตของเขา มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องมีใครมาก้าวก่าย เขาจะเขียนหรือเขาจะมีความสุข เขาจะบอกเล่าเรื่องราวอะไร เขาก็สามารถทำได้ด้วยความเป็นตัวของเขาเอง เขาบอกว่าเขารวยความสุข และแม้ว่าเป้าหมายในชีวิตเขาอาจจะยังไม่รวย เพราะว่ายังไม่ได้หาเงินจากสิ่งที่เขารักได้ แต่เขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำค่ะ ทีนี้เคล็ดลับหรือว่าแรงใจ มันจะอยู่ที่ไหนล่ะ อะไรที่มันจะขับเคลื่อนคุณ อะไรที่จะทำให้คุณตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องทำสักที สิ่งเหล่านี้นะคะ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้บอกว่ามันเป็นแรงจัดที่ชัดเจนค่ะ เราจะรวยทั้งที เราจะต้องรวยด้วยความรู้สึกที่มีความสุข เราจะต้องรู้ เราจะต้องมีความมั่นใจ ว่าทำไมคนรวยเขาถึงทำงานที่เขาเลือก ทำไมคนรวยเขาถึงทำงานที่เขาทำแล้วมีความสุข แล้วทำไมคนรวยในที่สุดเขาก็ไปถึงเป้าหมายที่เขาทำได้ คนรวยจะมีความทะเยอทะยาน เขามีแรงอยาก มีแรงขับเคลื่อน ที่มีแรงที่มุ่งมั่นและก็ล้นเหลือ และเขามีพลังที่แน่วแน่ ชนิดที่ว่าถ้าเขาทำอะไรสักอย่าง เขาต้องทำด้วยความรัก ไม่รวย ไม่เลิก ซึ่งคนพวกนี้เขาสามารถทำงานและทำแบบนั้นได้แบบจริงๆค่ะ เอาง่ายๆ ไม่ว่างานที่เขาทำในตอนแรกจะได้เงินหรือไม่ได้เงิน แต่ว่าเขาจะทำงานชิ้นนั้นโดยที่ยังไม่คำนึงถึงเรื่องเงินเป็นอันดับแรกค่ะ เพราะว่าเขาจะให้สิ่งที่เขารักเป็นแรงขับเคลื่อนเขา และในที่สุดเงินมันจะตามมาในภายหลัง หากคุณกำลังแอบเถียงอยู่ในใจว่า ก็คนพวกนี้เขาทำได้สิ เขาอาจจะมีต้นทุนชีวิตมาก่อน เขาอาจจะมีความทะเยอทะยาน เขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีพลังแน่วแน่ตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ก็เขาเป็นตัวจริงเสียงจริง เขาทำได้ทุกอย่างแหละ ฉันน่ะมันก็แค่คนธรรมดา ฉันมันก็แค่คนที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่รวย ฉันมันก็เรียนหนังสือแค่นี้เองไม่ได้จบปริญญาเอกเหมือนคนอื่นเขา แล้วแบบนี้ฉันจะทำได้ยังไง ขอแค่คุณเอาเยี่ยงอย่างค่ะ คุณไม่ต้องไปถอดแบบชีวิตของคนที่เขารวยหรือประสบความสำเร็จทุกกระเบียดนิ้ว คุณแค่เลือกเอาบางอย่างที่เป็นนิสัยของความสำเร็จของเขาที่คุณสามารถที่จะทำได้ ถอดแบบออกมาแล้วก็ทำตามเขา ไม่จำเป็นที่คุณต้องไปเรียนรู้ใหม่ เรื่องบางเรื่องมีคนที่เขาเคยทำเอาไว้แล้วประสบความสำเร็จแล้ว คุณเลือกให้มันเหมาะสมและตรงกับคุณ เพราะว่าในโลกใบนี้มีคนที่ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านเยอะแยะมากมาย มันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองต่างหาก ว่าคุณน่ะจะเลือกเอาใครมาเป็นไอดอลมาเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณเองก็ประสบความสำเร็จ มีเงินหรือว่ามีสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ เพราะเป้าหมายของแต่ละคนในชีวิตก็ไม่เหมือนกันอีกนั่นแหละค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณก็เลยจะเห็นได้ว่า คนรวยเขาทำงานโดยที่เขาจะคิดเสมอว่า เขาไม่ได้มีความจำเป็นเรื่องเงิน เขาจะตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะรวยจนถึงจุดที่ไม่ว่า จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร ก็สามารถทำได้ เพราะว่าเขารักในสิ่งที่เขาทำ ถ้าคุณลองคิดให้ได้แบบนี้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ งานที่คุณทำอยู่ในทุกวันนี้ บางคนอาจจะทำแบบเช้าชามเย็นชาม บางคนอาจจะทำเพราะว่าไม่ได้รัก บางคนอาจจะทำเพราะเจ้านายสั่ง บางคนอาจจะทำเพราะว่าถ้าฉันไม่ทำฉันไม่มีอันจะกินแล้วนะ บางคนอาจจะคิดว่าแม้จะเหนื่อยแม้ลำบาก แต่ครอบครัวที่บ้านก็ยังรออยู่ ถ้าไม่ทำงานนี้แล้วจะให้ไปทำอะไรล่ะ คุณก็ลองเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้คุณเองอาจจะเปลี่ยนงานยังไม่ได้ แต่คุณต้องเปลี่ยนภายในจิตภายในใจของคุณก่อน ว่างานที่คุณกำลังทำ คุณทำเพราะคุณรัก คุณทำเพราะงานนี้เป็นงานเดียว หรืออาจจะเป็นงานที่ทำให้ชีวิตของคุณตอบสนองช่วงเวลาในชีวิตของคุณตอนนี้ได้มากที่สุด หากคุณมีโอกาสคุณอาจจะขยับขยายไปทำอย่างอื่นเพิ่ม หรือคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปด้านอื่นก็ได้ แต่ในเมื่อตอนนี้คุณยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้านไหนได้ คุณต้องเลือกที่จะทำใจของคุณให้คุณรักในงานที่คุณทำ เปลี่ยนแนวคิดในใจของคุณว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อเงิน คุณต้องหาจุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณใหม่ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทัศนคติในใจของคุณต่อสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างรอบตัวของคุณได้ คนที่เป็นทุกข์ในจิตใจไม่ใช่ใครต้องเป็นตัวคุณเองนะคะ ครูเก๋ถึงได้บอกว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่สามารถที่จะปรับมุมมองหรือแนวความคิดแบบนี้ได้ โปรแกรมจิตมันช่วยได้นะคะ ครูเก๋เองเริ่มมาจากคนที่ก็ไม่ได้เก่งหรือไม่ได้ประสบความสำเร็จด้านออนไลน์ หรือไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนี้ในเมื่อก่อน แต่เพราะครูเก๋รู้ว่าสิ่งที่มันจะขับเคลื่อนคนเราได้ก็คือจิตใจแล้วก็ทัศนคติรวมถึง mindset ที่ดี ครูเก๋ถึงได้ปลูกฝังจิตใต้สำนึกของตัวเองทุกวัน ครูเก๋ถึงได้หาคำพูดดีๆ คำที่เป็นพลังหรือว่าเรื่องราวที่จะทำให้คุณเองเปลี่ยนแปลงชีวิต เหมือนกับที่ครูเก๋ได้ทำได้แบบปัจจุบันนี้ ถ้าใครมาฟังแล้วเกิดประโยชน์ครูเก๋ยินดีด้วย แต่ถ้าใครมาฟังแล้วคิดว่าโปรแกรมจิตอะไรมันเป็นเรื่องไร้สาระครูเก๋ก็ยินดีด้วย แล้วก็น้อมรับในสิ่งที่คุณพูดออกมาหรือในสิ่งที่คุณไม่เชื่อ เพราะว่าชีวิตของคนเราจะเป็นไปตามความเชื่อ ชีวิตของคนเราจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของตัวเราเองค่ะ เพราะว่าครูเก๋ไม่ได้เชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ เพราะครูเก๋ไม่ได้โฟกัสที่ชีวิตของใคร ครูเก๋เองก็โฟกัสในชีวิตหรือในสิ่งที่ครูเก๋รัก หรือในเส้นทางที่ครูเก๋ทำด้วยตัวเองเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ คุณลองเปลี่ยนทัศนคติต่องานที่คุณกำลังทำหรือสิ่งที่คุณทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงาน ว่าคุณจะต้องทำงานเหมือนกับว่า คุณไม่ได้มีความจำเป็นเรื่องเงิน แล้วเงินมันจะไม่มีอำนาจเหนือคุณ แต่คุณต่างหากจะเป็นคนควบคุมอำนาจที่อยู่เหนือเงิน และคุณก็จะสามารถกำหนดหรือควบคุมรายได้ หรือเงินทองที่จะหลั่งไหลเข้ามาในกระเป๋าหรือในบัญชีของคุณนั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน และขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบ และติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันมาโดยตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ